โคเบลดากุลกับซิลเวอร์วูฟนะครับ go shoot ไปครับผม ปิดสาย stamina กับปิดสาย balance มาดูกันศึกนี้ใครจะอยู่ใครจะไป โคเบลดากุลวิ่งรอบสนามเลยครับผมกะจ่าย Extreme Line ตอกซิลเวอร์วูฟไปส่วนซิลเวอร์วูฟคลองใจกลางสนาม จะหลบได้ไหม ซิลเวอร์วูฟเริ่มเซไปแล้วคราวนี้โคเบลดากุลมาอยู่แกนสนามกลางแกนกลางแล้วครับผม ไปครับผมตอกกันปึ๊ก ความแรงยังไม่แรงมากครับผมเรามาดูจังหวะนี้ว่าจะเป็นยังไง ใครจะหยุดหมุนก่อน หรือใครจะตัวแตกก่อน จะออก over zone ไหมออก extreme ไหม เฮ้ยเหมือนลักษณะ โอ้โหหยุดหมุนพร้อมกันครับผม จังหวะนี้แข่งใหม่ครับผม เป็นไปไม่ได้ รอบที่สองครับผม อ้าว รอบที่สอง three two one go shoot ไปครับผม รอบนี้ โอ้โหซิลเวอร์วูฟระเบิดก่อนนะครับโคบาลดากุลได้2คะแนนแล้ว รอบนี้ครับผม ใครจะได้คะแนนไปครับผม ซิลเวอร์วูฟนะครับ วิ่งอยู่ขอบสนาม โคบาลดากุลวิ่งครับไป Extreme Line ยังชนกันอยู่ จะออก over zone ไหม extreme zone ไหมหรือจะตัวระเบิดอีกรอบนึง จะนำคะแนนนี้ขึ้นได้ไหม ไปเลยครับผม ต่อกันอยู่ ชนกันอยู่ นี่ บิด E หมุนซ้ายกับบิด E หมุนขวานะครับ หมุนกันคนละฝั่ง จะใช้แรงต้านได้ไหม จังหวะนี้เรามาดูกันครับผม พลังบิด E เริ่มทำงานแล้ว ซิลเวอร์วูฟก็หมุนนานเหมือนกัน บิด E ก็หมุนนานพอๆกันครับผม สูสี สูสีใครจะหมดก่อน โอ้โห ซิลเวอร์วูฟหมดก่อนครับ โคบาลดากุลได้3คะแนนละ มาดูรอบนี้ครับผม ไป หลอกโคบาลดากุลจะปิดฉากเกมนี้ได้หรือเปล่า จะได้4คะแนนไหมซิลเวอร์วูฟจะตามมาไหม อ้าว หมุนวนนะครับ โคบาลดากุลหมุนวืบซิลเวอร์วูฟอ้าว เริ่มเซนะครับ ไถไปวืบเริ่มเซแล้ว โคบาลดากุลพยายามมาอยู่ตรงกลางนะครับ ซิลเวอร์วูฟกำลังเซ เหมือนจะตั้งตรงกลับขึ้นมาได้ ลองดูครับผม จังหวะนี้เป็นยังไงครับผม ไป โอ้โห โคบาลดากุลได้1คะแนนเป็นผู้ชนะไปครับผม